สวัสดีครับ สวัสดีครับ เราพบกันที่ขวัญชัยเฟอร์นิเจอร์นะครับ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ที่นี่มีแต่ของอร่อยนะครับ ไม่ใช่นะครับผม ที่นี่มีแต่ ไม้ดีมีคุณภาพนะครับผม <laughs> ครับผม ก็เดี๋ยววันนี้เราพามาชมนี่นะครับ ชุดรับแขกปุ่มนะครับ ชุดนี้เป็นปุ่มไม้มะค่านะครับผม เป็นปุ่มไม้มะค่านะครับ เป็นชุดรับแขกปุ่มนะครับ ชุดนี้ก็ปิดการขายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนแรกก็ไม่ได้ตั้งใจจะขายนะครับ แต่ว่าลูกค้า ทีแรกชุดนี้ตั้งใจจะเอาไว้เก็บไว้ใช้เองนะครับผม พอดีคุยไปคุยมาครับ ลูกค้าท่านอุดหนุนเยอะนะครับ ก็ถูกชะตากันนะครับผม ลูกค้าท่านเมตตานะครับ ก็แบ่งปันกันไปใช้นะครับ แบ่งปันกันไปครอบครองนะครับผม ชุดนี้สวยมากนะครับ หายากนะครับผม หายากนะครับ นี่นะครับ เป็นปุ่มเต็มๆแบบนี้นะครับ เป็นไม้มะค่านะครับผม ชุดนี้นะครับ เหมาะแก่การสะสมเป็นอย่างยิ่งนะครับ ลายจะเป็นแบบนี้นะครับผม นะครับ ลูกค้าดูลายไม้ดีนะครับ ลายเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ โอ้สวยจริงๆครับ สวยจริงๆครับชุดนี้ แต่ละตัวแต่ละตัวนะครับ สวยไม่มีที่ติเลยนะครับผม สวยไม่มีที่ติเลย ไม่ได้สวยแต่ข้างหน้านะครับผม ด้านหลังก็สวยนะครับ เนี่ยครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ด้านหลังสวยมากครับ จะบอกว่าสวยมากนะครับ ชุดนี้สนนราคานะครับ หนึ่งแสนกว่าบาทนะครับ หนึ่งแสนปลายๆนะครับผม ก็ขายแล้วนะครับ ขายไปแล้วนะครับผม หายากมากนะครับผม หายากมาก ก็พวก พวกแขนพวกอะไรเขานะครับ ก็จะเป็นปุ่มหมดเลยนะครับผม ด้านหลังเขาจะเป็นปุ่มหมดเลยนะครับผม สวยมากครับ สวยมาก ชุดนี้สวยมากครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูอีกชุดนะครับ มาดูอีกชุด ชุดนี้ก็ปิดการขายแล้วนะครับ ต้อง ขอขอบพระคุณลูกค้านะครับ ที่สอบถามกันเข้ามานะครับผม นี่ครับ ชุดนี้จะเป็นไม้พยุงนะครับผม ชุดเมื่อกี้เป็นไม้มะค่านะครับ ชุดนี้เป็นไม้พยุงนะครับผม จะเป็น เนี่ยครับ เป็นลายจีนนะครับ เป็นงานเก่านะครับ งานเก่างานโบราณนะครับ เป็นไม้พยุงล้วนทั้งชุดเลยนะครับ สวยมากครับผมชุดนี้ก็สวยมากนะครับ โต๊ะกลางสวยมากครับลายไม้สวยจัดชัดเจนนะครับผม นี่นี่เลยนะครับผม อ่า เดี๋ยวเราไปดูเตียงนะครับเตียงที่ปิดการขายไปเมื่อสักครู่นะครับผม อ่าครับผมอันนี้ก็เป็นเตียงนะครับปิดการขายไปเมื่อสักครู่นะครับสิบหกนิ้วนะครับผม เตียงสิบหกนิ้วไม้สักนะครับข้างเตียงตัวนี้นะครับหนาสองนิ้วนะครับผม หนาสองนิ้วใหญ่มากนะครับตัวนี้ราคาก็จะอยู่ที่ สามหมื่นสองพัน บาทนะครับ ไม้แผ่นใหญ่มากนะครับทั้งใหญ่ทั้งหนาเลยนะครับผม อ่าแล้วก็สำหรับชุดนี้นะครับเป็นชุดไม้พยุงเหมือนกันนะครับผม ชุดนี้เป็นไม้พยุงเหมือนกันนะครับหกชิ้นนะครับชุดนี้ยังอยู่นะครับชุดนี้ยังโสดอยู่นะครับราคา เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม ยังโสดอยู่นะครับชุดนี้ นี่ครับนี่ครับ ชุดนี้ยังโสดอยู่นะครับผม โอ้ยของเรามีแต่ของสวยๆนะครับอยากจะพา ถ้าลูกค้าชอบแนวนี้นะครับมีโอกาสมาชมที่ร้านนะครับผม นี่ครับเป็นพวกชุดที่เราปิดการขายแล้วเราเก็บสินค้าไว้ให้ลูกค้าอยู่นะครับผม ชุดนี้ก็เก็บสินค้าไว้ให้ลูกค้าอยู่นะครับผมปิดการขายไปแล้วนะครับ นี่ครับลายไม้แบบนี้นะครับถ้าลูกค้าชอบนะครับ ที่ร้านนะครับขวัญชัยเฟอร์นิเจอร์นะครับฉะเชิงเทรานะครับมีให้บริการนะครับผม ก็มีโอกาสแวะมาเที่ยวมาเยี่ยมเยียนกันนะครับผม นี่ครับโซฟาไม้ประดู่สามเมตรนะครับตัวนี้ยังยังอยู่นะครับผม รอลูกค้ามาอุดหนุนกันนะครับผม ก็สินค้าจะมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับเป็นพวกไม้มงคลไม้หายากนะครับไม้สักไม้ประดู่ไม้มะค่านะครับ แล้วก็ชุดนี้ครับชุดนี้เป็นหมู่เจ็ดนะครับหมู่เจ็ดหน้าเจ็ดนะครับ อ่าหนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยบาทนะครับเป็นไม้ชิงชันนะครับผมเป็นไม้ชิงชันนะครับสำหรับลูกค้าตามหาชุดหมู่นะครับ ไม้มงคลแบบนี้นะครับมีนะครับผม ไม้มงคลเอาไปตั้งที่บ้านนะครับเป็นสิริมงคลนะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีเป็นพวกชุดอาหารนะครับเป็นพวกชุดอาหาร และสำหรับชุดรับแขกไม้มงคลก็ยังมีอยู่นะครับ ที่ยังไม่ได้ขายครับก็มีเป็นไม้ชิงชันนะครับแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับเป็นไม้ชิงชันทั้งชุดเลยนะครับตัวชุดนี้จะผสมไม้พยุงด้วยนะครับปนกันไปด้วยนะครับผม และชุดนี้ครับเป็นไม้ชิงชันนะครับผมเป็นไม้ชิงชันนะครับ สวยอีกชุดนะครับ สวยนะครับชุดนี้สวยมากราคา สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมชุดนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับ และก็มีชุดนี้นะครับ ชุดนี้จะเป็นชุดไม้ประดู่นะครับผม ไม้ประดู่โซฟาตัวนั้นใหญ่มากนะครับ โซฟายาวใหญ่มากนะครับ ยาวสองเมตรนะครับ ใหญ่มากนะครับ หลังสูงมากนะครับ ตัวนี้ไม้สวยทั้งชุดเลยนะครับผม ไม้สวยทั้งชุดเลยนะครับ ถ้าชอบไม้ประดู่ใหญ่ๆนะครับ แผ่นใหญ่ๆแบบนี้นะครับ มีที่ร้านนะครับผม และจะพามาดูอีกรุ่นนะครับ อันนี้เป็นไม้มะค่านะครับ เป็นไม้มะค่าก็จะเป็นแอปเปิลนะครับ ทรงแอปเปิลนะครับ นี่ครับ ชุดนี้ราคาก็จะอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับผม หลังสวยมากนะครับ พื้นนั่ง พื้นนั่งก็สวยนะครับผม นี่ครับ ไม้สวยทั้งชุดเลยนะครับ ถ้ามาที่ร้านนี่นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ชอบไม้หายากไม้สวยๆแบบนี้นะครับ ก็มีที่ร้านนะครับผม มีที่ร้านนะครับ ขวัญชัยเฟอร์นิเจอร์นะครับ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ที่นี่มีให้คุณมากกว่าเฟอร์นิเจอร์นะครับผม สำหรับคนรักไม้นะครับผม คนรักไม้ชอบงานไม้สวยๆนะครับผม งานไม้สวยๆ งานไม้หายากนะครับผม ก็เรียนเชิญนะครับ เรียนเชิญนะครับผม นี่ครับ โอเคครับ สวัสดีครับผม